สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มดมีนิยายดีๆมานำเสนออีกแล้วค่ะชื่อเรื่ององค์หญิงชาเขียวผลงานของชุนเตาหานสำนักพิมพ์อรุณจำนวนสามเล่มจบ หมายเหตุเรื่องนี้น่ารักเวอร์ใครที่ชอบเด็กน่าจะ joy มากอยากให้ลองจริงๆค่ะ เนื้อหาโดยย่อหลินเฟยลู่เป็นสาวสวยชาติตระกูลสูงส่งเพียบพร้อมทั้งสติปัญญาความสามารถและความงามอันเลิศล้ำจะขาดก็เพียงแต่ความรักและความอบอุ่นในครอบครัวเท่านั้นที่เธอไม่เคยได้สัมผัสฉายาของเธอคือชาเขียวเพราะภายนอกดูใสซื่อบริสุทธิ์แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยเล่ห์เพทุบายมากมายขอเพียงต้องการเธอทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาจนกระทั่งวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีมาถึงในที่สุดบาปกรรมที่ทำไว้ก็ตามสนองจนได้วันนั้นควรเป็นวันที่เธอได้ใช้ช่วงเวลาที่มีความสุขกับครอบครัวแต่ที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีวันแบบนั้นอยู่แล้วเธอจึงไม่ได้คาดหวังอะไรเนื่องจากโรคกระเพาะอาหารกำเริบจึงตัดสินใจงดฉลองได้แต่นอนซมอยู่เงียบๆคนเดียวหารู้ไม่ว่าแม้แต่จะพักผ่อนก็ยังทำไม่ได้เธอถูกปลุกขึ้นมาด้วยเสียงของมารดาที่พาเด็กหนุ่มมาหาความสำราญโดยไม่รู้เลยว่าลูกสาวนอนป่วยอยู่แม้เรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากทั้งทางฝ่ายพ่อและแม่แต่หลินเฟยลู่ก็ยังไม่ชินเสียทีเธอลากสังขารขึ้นจากเตียงเดินโซซัดโซเซขึ้นรถหรูขับออกไปจากที่นั่นเพื่อหนีจากความสกปรกโสมมซึ่งผู้ให้กำเนิดเป็นผู้ก่อแต่แล้วอาการปวดท้องกลับกำเริบขึ้นมาอีกครั้งอย่างรุนแรงสุดท้ายจึงประสบอุบัติเหตุตกหน้าผาจากไปอย่างน่าอนาถในเสี้ยววินาทีสุดท้ายของชีวิตนั่นเองที่หลินเฟยลู่คิดถึงสิ่งที่ทำมาตลอดชีวิตและสาบานกับตนเองว่าหากชาติหน้ามีจริงเธอจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่จะเป็นคนดีไม่เป็นชาเขียวผู้เสแสร้งอีกต่อไปแล้ว เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกทีหลินเฟยลู่พบว่าสวรรค์ได้เมตตามอบโอกาสให้เธอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งจริงๆเธอข้ามมิติมาอยู่ในร่างขององค์หญิงน้อยในวังหลังแห่งราชวงศ์ต้าหลินซึ่งไม่เป็นที่โปรดปรานมารดาของนางถูกวางยาให้คลอดก่อนกำหนดพี่ชายของนางอย่างองค์ชายหกจึงมีสติปัญญาหยุดที่วัยเด็กอายุเพียงสามขวบนับจากนั้นหลานกุ้ยเหรินองค์ชายหกและนางซึ่งอยู่ในครรภ์ก็ถูกพระบิดาทอดทิ้งอย่างไม่ใยดีไม่ว่าผู้ใดในวังหลังแห่งนี้ล้วนสามารถข่มเหงรังแกพวกนางแม่ลูกได้ทั้งสิ้นไม่ต้องพูดถึงความเป็นอยู่อันยากลำบากยิ่งกว่าบ้านสามัญชนแม้แต่อาหารการกินก็ยังอัตตะคัดยิ่งจนกระทั่งองค์หญิงห้าตัวน้อยผู้น่าเวทนาถูกองค์หญิงสามผลักตกน้ำสิ้นพระชนไปวิญญาณของหลินเฟยลู่จึงเข้ามาแทนที่เดิมทีนางสาบานไว้แล้วว่าจะเป็นคนดีทว่าอยู่ในวังหลังแห่งนี้ยิ่งดีแค่ไหนก็ยิ่งตุยเร็วเท่านั้นเพื่อมารดาผู้แสนดีและพี่ชายที่แสนไร้เดียงสาองค์หญิงห้าจึงต้องปลุกความเป็นชาเขียวในตัวเองขึ้นมาเรื่องเป็นคนดีอะไรเอาไว้ทีหลังตอนนี้นางต้องพาตัวเองและคนในตำหนักให้รอดก่อน นางอาศัยความเป็นเด็กน้อยหน้าตาดีซ้ำยังมีชะตาชีวิตที่น่าสงสารค่อยๆแทรกซึมเข้าไปทุกที่ใช้ความน่ารักโจมตีจนเหล่าพี่ชายทั้งหลายไม่ว่าองค์ชายสี่องค์ชายใหญ่องค์รัชทายาทและแม้แต่ซื่อจื่อจวนแม่ทัพรวมถึงจื้อจื่ออย่างซ่งจิงหลานองค์ชายจากแคว้นซ่งที่ถูกส่งมาเป็นตัวประกันก็มิอาจต้านทานองค์หญิงน้อยหลินเฟยลู่ได้กระทั่งพระสนมฮองเฮาแม้แต่ไทเฮาก็ยังต้องพ่ายให้ skill ชาเขียวของนางองค์จักรพรรดิที่เคยแต่ขิดตะขวงใจทุกคราที่คิดถึงหลานกุ้ยเหรินคนงามซึ่งคลอดองค์ชายหกหลินจานหยวนมาเป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตของเขา กลับเปลี่ยนความคิดไปโดยสิ้นเชิงเมื่อได้พบกับองค์หญิงน้อยที่เขาไม่เคยพบหน้าบุตรสาวของเขามีเพียงรูปโฉมงดงามเหมือนมารดาของนางสติปัญญากิริยามารยาทโดดเด่นความสามารถไม่ด้อยกว่าองค์รัชทายาทด้วยซ้ำที่สำคัญก็คือความน่ารักน่าเอ็นดูและใส่ซื่อบริสุทธิ์ซึ่งไม่มีใครเสมอเหมือนทำให้เขาใจละลายจนอยากจะมอบทุกสิ่งที่ดีเลิศให้แก่นางเพื่อชดเชยที่ละเลยพวกนางจนต้องลำบากลำบนมาหลายปี ทว่าความโปรดปรานที่ได้รับย่อมมาพร้อมกับความริษยาของเหล่าสนมในวังหลังหลายครั้งหลายคราที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแต่ชาเขียวตัวแม่อย่างหลินเฟยลู่กลับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่อยๆเปลี่ยนศัตรูเป็นพันธมิตรผูกไมตรีที่ดีอยู่แล้วให้แน่นแฟ้นขึ้นจนกลายเป็นที่รักยิ่งของทุกคน มีเพียงผู้เดียวในวังที่นางปฏิบัติต่อเขาอย่างอ่อนโยนและใส่ใจโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน นั่นก็คือซ่งจิงหลานองค์ชายเจ็ดซึ่งถูกส่งมาเป็นตัวประกันที่แคว้นต้าหลินเริ่มแรกเพราะหน้าตาของเขาดีมากจริงๆต่อมาเป็นเพราะชะตาชีวิตของเขากับนางคล้ายกันมากอย่างน่าอัศจรรย์ต่างเป็นคนที่เคยถูกกลั่นแกล้งรังแกจนแทบสิ้นชีพด้วยกันทั้งคู่เมื่อนางได้ดิบได้ดีย่อมไม่ลืมเพื่อนที่ดีอย่างเขาไม่ว่ามีอะไรดีๆนางก็จะแบ่งปันให้เขาก่อนเสมอซ่งจิงหลานเองก็ดีกับนางที่สุดเขามักจะคอยให้ความช่วยเหลือนางอย่างลับๆโดยที่นางไม่จำเป็นต้องร้องขอจนกระทั่งวันหนึ่งมีข่าวมาจากแคว้นซ่งว่าองค์จักรพรรดิผู้เป็นบิดาของเขาประชวรหนักในขณะที่ในวังหลวงกำลังวุ่นวายกับพิธีสมรสขององค์รัชทายาทหลินชิงกับพระชายาผู้สูงศักดิ์องค์ชายเจ็ดผู้ถูกลืมจากทั้งราชวงศ์ต้าหลินและราชวงศ์ซ่งก็หายไปจากวังอย่างเงียบๆการจากไปของซ่งจิงหลานไม่ได้ส่งผลกระทบต่อใครมากนัก เพราะศึกชิงอำนาจของฮองเฮาและร่วนกุ้ยเฟยกำลังขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นแม้หลินถิงผู้เป็นองค์ชายใหญ่จะไม่ปรารถนาแย่งชิงบัลลังก์แต่พระมารดาและตระกูลฝ่ายมารดาของเขากลับไม่ยอมแพ้ยังมุ่งมั่นจะทำลายรัชทายาทให้ได้ ในขณะที่ศึกในคุกรุ่นจนพี่น้องมองหน้ากันไม่ติดศึกนอกอย่างแคว้นซ่งซึ่งตอนนี้องค์ชายเจ็ดตัวประกันในปีนั้นได้ขึ้นครองราชย์เรียบร้อยแล้วก็คืบคลานเข้ามาใกล้ข่าวแพร่กระจายออกมาไม่ขาดสายว่าองค์จักรพรรดิซึ่งเพิ่งขึ้นครองราชย์โหดร้ายไร้ปราณีนอกจากจะสังหารทุกคนที่ต่อต้านเขาจนสิ้นแม้แต่พระมารดาแท้ๆซึ่งถูกแต่งตั้งเป็นไทเฮาก็ยังมิอาจเข้าหน้าเขาได้เมื่อได้ยินข่าวนี้หลินเฟยลู่ก็ทั้งยินดีกับเขาและทุกข์ใจนั่นจะยังใช่ซ่งจิงหลานผู้งดงามและอ่อนโยนราวกับสายลมของนางซึ่งเติบโตมาด้วยกันอยู่หรือ จุดเด่นของเรื่อง ความน่ารักที่อัดแน่นสุดอะไรสุด อิ่มอกอิ่มใจทั้งยิ้มหัวเราะและร้องไห้ไปกับชีวิตในวังขององค์หญิงน้อย ท่านแม่และพี่ชายผู้ใส่ซื่อของนาง มดชอบสไตล์การเขียนของชุนเตาหานอยู่แล้ว แต่เรื่องนี้มันน่ารักน่าเอ็นดู นุ่มฟูไปหมดเลยค่ะ ชอบทุกอย่างในเรื่องอ่านไปยิ้มไปมีความสุขจริงๆ ที่มดชอบอีกอย่างก็คือครอบครัวของนางเอก แม้จะเป็นราชวงศ์แต่ก็ไม่ได้ไร้หัวใจไปเสียทั้งหมด แน่นอนแหละว่าต้องมีคนที่บ้าอำนาจ นิสัยแย่ แต่พี่น้องของนางเอกส่วนใหญ่เป็นคนที่น่ารัก เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขไม่อยากให้พวกนางโตเลยค่ะ อยากให้เป็นเด็กๆแบบนี้ตลอดไปเลย นางเอกอย่างหลินเฟยลู่เหมือนกาวใจที่ประสานให้ทุกคนในครอบครัวรวมกันเป็นหนึ่ง มีนางอยู่ทุกความขัดแย้งจะคลี่คลาย ความขุ่นข้องหมองใจสลายพลันอะไรงี้นะคะ พระเอกของเราก็คือออร่าพระเอกพุ่งมาก เปิดตัวมาก็รู้เลยว่านี่พระเอกนางคงคอนเซปต์สุดอะไรสุดมดเห็นด้วยที่เพื่อนบอกว่าความจริงคนที่ skill ชาเขียวที่สุดในเรื่องนี้อาจจะเป็นพระเอกก็ได้ ชีวิตของพระเอกก็คือรันทดกว่านางเอกไปอีก ดังนั้นมันก็เลยเหมือนคนที่ขาดมาเติมเต็มให้กันและกัน ทั้งสองคนต่างก็เชื่อมั่นว่าอีกฝ่ายจะไม่ทำร้ายตนเอง เป็นความสัมพันธ์แบบรักซึมลึกนะคะ ค่อยๆรัก เหมือนช่วยกันเลือกที่ทาง หาเมล็ดพันธุ์เตรียมดินหว่านเมล็ดใส่ปุ๋ยรดน้ำมาด้วยกันจนต้นรักเติบโตอย่างรากลึก มั่นคงแบบไม่มีสิ่งใดคลอนแคลนได้ จริงๆ ถ้าพระเอกไม่หล่อและดีกับนางเอกคนเดียวตลอดชีวิตก็อาจจะแอบน่ากลัวหน่อยๆที่มีใครสักคนเฝ้าดูแลเราตลอดเวลาและคิดว่าทุกอย่าง โอเคเสมอตราบใดที่เธอไม่เป็นของคนอื่นต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น ฉันเองก็จะเป็นของเธอคนเดียวเช่นกัน บังเอิญว่าพี่เขาหล่อดีนิสัยรวยมากๆ และเรื่องการเอาใจใส่ต้องยกให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆ มันก็เลยเป็น perfect combination เป็นความรักที่ลงตัวแบบไม่มีช่องว่างให้ใครเข้ามาแทรกกลางได้เลย เลิฟซีน เนื่องจากนางเอกยังเป็นเด็กน้อยนุบนิบมาก สองเล่มแรกนางยังไม่โตจึงมีแค่ love line น่ารักน่ารักแต่หลังแต่งงานก็แทบคลานลงจากเตียงเลยอะนะคะ จุดที่อาจจะไม่ถูกใจบางคน ถ้าไม่ชอบเด็กเน้นเลิฟซีนเน้นชีวิตรันทดหรือการฟาดฟันหนักๆ แนะนำให้ผ่านค่ะ เรื่องนี้เน้นความน่ารัก ความสัมพันธ์ในครอบครัว ไม่เหมาะกับสายฟาดเป็นอาหารรสกลมกล่อมอร่อยย่อยง่ายสบายท้องไม่จี๊ดจ๊าดจัดจ้าน มดอ่านจบแล้วเมาท์มอยกับน้องที่สนิทกัน น้องเล่าว่ามีบางความเห็นบอกว่าเล่มสามออกทะเล เพราะจู่ๆก็เล่าเรื่องชาวยุทธถ้าอ่านละเอียดละเอียดไม่ข้ามหรือไม่ลืมตรงไหนไปจริงๆ มันมีการปูมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ นางเอกเคยบอกความในใจอย่างชัดเจนเลยว่าความฝันของนางคืออยากเป็นจอมยุทธหญิง ออกท่องโลกปราบคนพาลอภิบาลคนดีไม่ใช่อะไรที่ปุบปับหรือจับยัดเข้ามา แต่เป็นการวางพล็อตมาแล้ว ซึ่งส่วนนี้เป็นซีนสำคัญที่ช่วยคลี่คลายปมปัญหาในราชวงศ์และปมในใจของตัวละครหลายตัวในเรื่องด้วย ความจริงอยากจะอธิบายละเอียดละเอียดแต่มันจะสปอยเลยอยากให้ลองอ่านเองมากกว่านะคะ มดยังยืนยันคำเดิมว่าการอ่านเป็นเรื่องของรสนิยมและปัจเจกบุคคล อย่าเชื่อรีวิวทั้งหมดให้ลอง test ก่อนว่าคนที่รีวิวมีความชอบ ทัศนคติความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ใกล้เคียงกับคุณผู้อ่านหรือไม่ ถ้าลองอ่านตามรีวิวแล้วเห็นต่างตลอด แปลว่าอาจจะชอบคนละแบบหรือมีความเข้าใจที่แตกต่างกัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าตกใจหรือไม่ดี หลังจากอ่านนิยายจบ ทำรีวิวเสร็จมดก็ชอบอ่านความเห็นในเน็ตอยากรู้ว่าคนอื่นคิดเห็นอย่างไร ส่วนตัวมดยังยึดคอนเซปต์เดิมคือ Joy to the world ไม่ว่าอย่างไรก็ enjoy ได้กับทุกสิ่งค่ะ โดยสรุปเป็นนิยายที่ครบรสมาก มดชอบมากจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ มันมีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด มดอ่านจบภายในสองวัน ไม่ใช่แค่สนุกแต่ให้ความรู้สึกละมุนละไมและอิ่มใจมากค่ะ